สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฉีดพ่นยามะม่วงนะคะ การฉีดพ่นยามะม่วงวันนี้นะคะ เราจะมีทั้ง ยาฆ่าเพี้ยฆ่าหนอนนะคะฆ่าเพี้ยฆ่าหนอน อันแรกเป็นอะบาแมกตินนะคะ อ่าแล้วก็อันที่สองเป็นสารกำจัดสตาติส สามห้านี่สำหรับหนอนนะคะ เพื่อนๆที่เป็นตัวเลย ฆ่าที่เป็นตัวเลยนะ ตายเกลี้ยงเลยนะคะ นะแล้วก็อันนี้เป็น พี ดี จี นะอันนี้สุดยอดของสูตรในวันนี้เลยนะคะ พี ดี จี นี่จะช่วยให้ช่อยาวนะคะเร่งช่อให้ยาวแล้วก็เร่งลูก ให้ให้ติดลูกแล้วก็ลูกโตไวนะคะ นะวันนี้เราจะมาฉีดพ่นยามะม่วงนะคะ นะแล้วก็อีกตัวนึงนะคะเป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะนะน้ำหมักชีวภาพนะ ช่วยทำให้ลูกให้ผลของเราโตไวเหมือนกันนะคะอันนี้เป็น ที่ทำเองนะคะเพื่อนๆนะเป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ บางคนก็ถามว่าเอ๊ะมะม่วงทำไมต้องฉีดพ่นยานะคะเพราะว่า ข้างของข้างข้างที่นะคะเขาฉีดหมดอะถ้าเราไม่ฉีดนะไม่เหลือเลยนะคะเพื่อนๆนะถ้าเราไม่ฉีดก็เกลี้ยงเหมือนกันนะคะอย่างวันนี้เนี่ยพี่กันตรีก็ไปเดินสำรวจดูแล้วว่ามันมีตัวหนอน ตัวเพลี้ยนะคะตรงช่อตรงช่อของมันนะคะ แล้วก็ช่อของมันจะหงิกๆนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆผสมถังใหญ่แบบนี้เลย ถังแบบนี้นะคะจุน้ำได้สองร้อยลิตรนะคะ วันเนี้ย วันนี้เราจะประมาณห้าถังนะคะ ทำมะม่วงอยู่สิบกว่าไร่นะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ วันนี้เราจะมาฉีดพ่นยามะม่วงกัน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะตวงนะคะแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยเนี่ยนะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยซีซีนะคะหนึ่งฝาเนี่ยนะเดี๋ยวใส่ลงไปนะคะ หนึ่งร้อยซีซีนะคะ ค่ะอันนี้เป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะอย่างละสองฝานะ สองฝาก็คือสองร้อยซีซีนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นปุ๋ยที่ทำเอง ปุ๋ยที่ทำเองนะคะ อ้าวตอนนี้นะคะฉีดพ่นยาแล้วนะคะฉีดพ่นแล้วนะเพื่อนๆเนาะ อยู่ใกล้ไม่ได้นะคะเพราะว่ายาแรงมากเลย ช่อดอกอย่างนี้ถ้าเราถ้าเราไม่ฉีดพ่นนะคะเดี๋ยวหนอนเพลี้ยก็กินหมดนะคะ นะอ่ะฉีดพ่นไปแล้ว อยู่ใกล้ไม่ได้นะคะเพราะว่า ถ้าเราไม่ฉีดพ่นนะคะข้างๆที่เขาฉีดหมด ของเราจะไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยนะเพื่อนๆเพราะหนอนเพลี้ยก็จะมากินหมด นี่นะคะฉีดพ่นยาต้องฉีดช่วงเย็นๆนะคะเย็นๆหรือตอนเช้านะคะ ตอนนี้พี่กันตรีใช้เวลาช่วง ช่วงบ่ายๆนะคะ กำลังเป็นดอกเป็นช่อเลยนะคะอันนี้มะม่วงโชคอนันต์ นะคะแล้วก็เป็นมะม่วงอ่า มะม่วงฟ้าลั่นนะคะ สูตรนี้จะทำให้มะม่วงติดลูกดีนะคะติดลูกดก แล้วนะคะ ใช้แบบนี้เลยถังใหญ่เลยนะคะนี่เห็นไหมกำลังเป็นช่อ ถ้าเราไม่พ่นยานะคะไม่เหลือเลย ค่ะนะคะมะม่วงแบบนี้กำลังเป็นช่อแบบนี้นะคะเป็นช่อดอกแบบนี้ นะถ้าเราใช้สูตรนี้จะทำให้มะม่วงช่อดอกยาวยิ่งขึ้นนะคะยาวยิ่งขึ้น แล้วก็เพลี้ยนะคะหรือตัวหนอนที่มันเกาะ เกาะกินนะเกาะกินน้ำเลี้ยงของมะม่วงนะคะ ก็จะตายนะคะมันอาจจะมีเพลี้ยมีหนอนมีอะไร เราก็ต้องฉีดพ่นไว้นะคะเพื่อนๆนะ ช่อจะเป็นอย่างนี้นะคะ ยาที่พี่กันตรีใช้วันนี้จะเร่งทั้งช่อให้ยาวแล้วก็เร่งลูกเล็กๆให้โตขึ้นนะคะ นะวันนี้เราก็จะมาฉีดพ่นมะม่วงกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ฉีดนะคะ เดี๋ยวหนอนหรือเพลี้ยเนี่ยมันก็จะมาเจาะนะดูดกินน้ำเลี้ยงและจะทำให้ ช่อมะม่วงนี่หักนะคะหักแล้วสีดำๆเลยนะคะเพื่อนๆลองสังเกตดูบ้านใครที่ช่อมะม่วงหักเป็นสีดำๆแสดงว่าเพลี้ย ค่ะนี้นะคะมะม่วงเราเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ อ่าถ้าเราฉีดพ่นยาก็จะทำให้มะม่วงเราโตไวนะคะแล้วก็ติดลูก